สวัสดีค่ะ พบกับครูออนค่ะ อย่างที่ครูออนได้คุยกันไปเมื่อคลิปก่อนนะคะว่าการเปิดเทอมของเรานั้นอาจจะมีการเลื่อนการเปิดเทอมไป เพราะว่าโรคระบาดนั้นก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะเบาบางลง ยังระบาดกันอย่างกว้างขวาง อยากให้วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปด้วยดี เราก็ต้องร่วมมือกัน เมื่อมีโอกาสให้รีบไปรับวัคซีนนะคะ ในช่วงก่อนเปิดเทอมนี้ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีการประกาศว่าเลื่อนการเปิดเทอมจากวันที่ 1 มิถุนาไปเป็นวันที่ 14 มิถุนายน คุณครูและบุคลากรก็ได้เตรียมตัวนะคะที่จะเข้าฉีดวัคซีนก่อนเปิดเทอม เมื่อฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องสวมหน้ากากเหมือนเดิม เราก็ยังมีมาตรการในการป้องกัน จากข่าวที่ได้ติดตามมานี่ฉีดเข็มแรกเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้รับเชื้อ เข็มที่ 2 ก็มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น การที่เราได้ฉีดวัคซีนนั้น วัคซีนจะป้องกันตัวเราในการรับเชื้อ จากที่มีอาการรุนแรงก็มีอาการลดน้อยลง จากที่มีการเสียชีวิตก็จะไม่ต้องเสียชีวิต แต่ถ้าเราไม่ได้รับวัคซีน อาการที่เราได้รับเชื้อมานั้นก็จะหนัก อัตราการเสียชีวิตก็มีสูง หลายๆท่านมีความกังวลในเรื่องผลข้างเคียง แต่ความน่ากลัวในการติดเชื้อโควิดและมีอัตราเสี่ยงในการตายสูงนั้นมีสูงทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาความเสี่ยงมาเปรียบเทียบกันระหว่างความเสี่ยงในการติดเชื้อ กับความเสี่ยงในการฉีดวัคซีนนั้น การฉีดวัคซีนมีความเสี่ยงน้อยกว่าแน่นอนค่ะ ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะคะ เมื่อมีโอกาสก็รีบไปรับวัคซีนเลยค่ะ วัคซีนเป็นทางออกของเราในตอนนี้ และเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายอย่างนี้ และเราก็จะได้ใช้ชีวิตแบบปกติได้ เมื่อเราฉีดวัคซีนแล้วร่างกายของเราก็จะได้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เป็นการป้องกันตัวเราและป้องกันผู้อื่นด้วย ส่วนที่มีหลายคนลังเลว่าจะเอาวัคซีนตัวไหนดี ในส่วนตัวของครูนะคะ ครูคิดว่าตัวไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นวัคซีนในการป้องกันเชื้อโรคระบาดนี้ ก่อนที่จะไปฉีดค่ะ ครูก็ต้องเตรียมร่างกายของครูด้วย ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ ก็จะต้องเตรียมร่างกายของท่านให้พร้อม ในการที่จะไปรับวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำ การพักผ่อนให้เพียงพอ แต่เขาก็มีระยะเวลานะคะว่าก่อนที่จะไปทำการฉีดวัคซีน 2 วันนั้น ให้เราหยุดออกกำลังกายหนักๆ ให้เราดื่มน้ำมากๆ และวันที่เราไปฉีดวัคซีนเราก็ต้องดื่มน้ำมากๆด้วย ส่วนตัวครูนั้นครูก็จะพกน้ำไปด้วยนะคะ ส่วนผลข้างเคียงนั้นอาจจะมีหรืออาจจะไม่มี อันนี้เราก็ต้องคอยเฝ้าสังเกตอาการของเรา เมื่อมีอาการเราก็ต้องรีบแจ้งให้กับคุณพยาบาลหรือคุณหมอที่ทำการฉีดวัคซีนตรงนั้นได้ทราบ สำหรับแขนข้างที่เราไม่ถนัดจะเป็นแขนที่จะได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ และเมื่อฉีดวัคซีนแล้วเราไม่ควรใช้แขนข้างนี้ทำงานหนักๆค่ะ เมื่อฉีดแล้วเราก็ควรพักอีกสักเล็กน้อยนะคะ อย่าทำงานหนักในช่วงวัน2วันให้เราดูอาการของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรขับรถด้วยตัวเองค่ะ ควรจะมีคนไปช่วยขับรถให้เราค่ะ มีคนถามมาเรื่องสมุนไพรไทย เมื่อคลิปก่อนนั้นครูออนได้พูดถึงสมุนไพรไทยค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันนะคะว่าสมุนไพรไทยนั้นเป็นอาหารแล้วก็เป็นยารักษาโรคได้ ในช่วงนี้มีการพูดถึงกระชายขาวกันอย่างกว้างขวาง โดยเอามาสกัดทำน้ำกระชายขาวดื่มกัน เพราะว่าเชื่อว่าต้านโควิดได้ กระชายขาวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโสมไทยมีสรรพคุณคล้ายกันค่ะ ถือได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะ เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงกระดูก ปรับสมดุลของฮอร์โมน บำรุงระบบประสาท ต้านมะเร็ง และมีสรรพคุณอีกหลายอย่างทีเดียว แต่ที่กำลังพูดถึงกันอย่างกว้างขวางณเวลานี้ก็คือสามารถต้านไวรัสได้ มีฤทธิ์ยาเหนือกว่าฟ้าทลายโจรถึง 20 เท่า ก็เป็นสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งที่กล่าวขานกันนะคะ จริงๆแล้วสมุนไพรไทยนี่มีมากมายทีเดียวที่คนไทยของเรานำมาปรุงเป็นอาหาร ปรุงเป็นกับข้าวสำหรับทานกันในทุกภาคค่ะ ทุกท่านคะด้วยความห่วงใยนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ได้เตรียมพร้อมในการที่จะรับบุตรหลานของเราเข้ามาสู่รั้วโรงเรียนของเรา จะต้องเตรียมพร้อมของตัวครูตัวบุคลากรและสถานที่ให้สะอาดให้เคลียร์ในเรื่องเชื้อโรคต่างๆ เพื่อที่จะให้บุตรหลานของเรานั้นมีความปลอดภัยในการที่จะมาอยู่ในอ้อมอกของคุณครูเราค่ะ ขอให้ท่านผู้ปกครองไว้วางใจนะคะ และในขณะเดียวกันก็ต้องขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองด้วยค่ะ เรามีมาตรการมีประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังท่านผู้ปกครองแล้ว ขอความร่วมมือตามนั้นด้วยค่ะ ครูเข้าใจนะคะว่าทุกท่านณเวลานี้ก็มีความเดือดร้อน ได้รับผลกระทบในภาวะวิกฤตนี้ ครูขอเป็นกำลังใจ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ หากมีข้อคิดเห็นหรือคำถามใดๆ ให้ส่งคำถามหรือแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณในการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ